คนที่เกิดวันอังคารเป็นดวงแห่งการลงมือทำ เป็นคนขยัน สู้ชีวิต เอาการเอางาน เกิดมาต้องเหนื่อย ยิ่งทำยิ่งได้ค่ะ แต่ว่าคนที่เกิดวันอังคารเป็นคนที่ต้องแบกรับภาระและก็สิ่งต่างๆรอบตัวเยอะมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวเอง หรือว่าเรื่องของครอบครัว รวมไปถึงคนรอบข้างด้วยค่ะ คิดเยอะสารพัดอย่างทำให้คนที่เกิดวันอังคารเนี่ยเหนื่อยทั้งกายแล้วก็เหนื่อยทั้งใจเลยค่ะ แต่ข้อดีเลยก็คือ คนวันอังคารเนี่ยเป็นคนขยันค่ะ หาเงินเก่ง ขยันดิ้นรนเก่ง ทำงานเก่ง หาทรัพย์เข้าบ้านได้เยอะมากๆเลยค่ะ รักเพื่อนฝูงมากๆ แต่ว่าเป็นคนเก็บเงินยากค่ะ เพราะว่าชอบตามใจคนรอบข้าง ใครอยากได้อะไรก็ซื้อให้หมดเลยนะคะ เวลามีคนมาทำให้โกรธหรือโมโห ก็ไม่ค่อยจะโกรธเขาสักเท่าไหร่ แต่ถ้าได้เกลียดกันขึ้นมาแล้วแล้วก็ทางใครทางมันเลยค่ะ เอาแบบตัดขาดกันไปเลย แต่จริงๆแล้วเป็นคนใจกว้างมากๆ เพื่อนเยอะมิตรส